คุณผู้ชมคะสำหรับบทบาทของผู้หญิงในการเมืองที่ประเทศไอซ์แลนด์ก็ได้รับการยอมรับนะคะว่าผู้หญิงก็ได้พื้นที่และมีความก้าวหน้ามากที่สุดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะการเลือกตั้งที่ผ่านมาล่าสุดผู้หญิงได้ครองที่นั่งในสภาเกือบที่จะเกินครึ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดในยุโรปและเท่ากับตอกย้ำความเป็นประเทศที่เท่าเทียมทางเพศมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกสำหรับไอซ์แลนด์ค่ะติดตามรายงานจากคุณสวรักษ์จากวิวัฒนากุลค่ะ
การเลือกตั้งทั่วไปของไอซ์แลนด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการชิงเก้าอี้ในสภา หกสิบสาม ที่นั่ง ซึ่งผลการนับคะแนนเบื้องต้นผลปรากฏว่าผู้สมัครที่เป็นผู้หญิงคว้าไปได้ถึง สามสิบสาม ที่นั่ง เกินครึ่งหนึ่งของที่นั่งในสภาทั้งหมด ซึ่งจะทำให้ไอซ์แลนด์กลายเป็นประเทศแรกในยุโรปที่สมาชิกสภาเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย แต่แล้วความฝันดังกล่าวก็มลายหายไป เมื่อผลการเลือกตั้งในบางเขตมีคะแนนสูสีกันมากจนต้องนับคะแนนใหม่ และผลสรุปว่าผู้หญิงได้ครองที่นั่งในสภา สามสิบ ที่นั่งจากทั้งหมด หกสิบสาม ที่นั่ง แม้ว่าจะไม่ได้ครอง ที่นั่งส่วนใหญ่ในสภา
And women have always been involved
แต่ผลการเลือกตั้งที่ออกมาได้
in um,
ตอกย้ำถึงสถานะของไอซ์แลนด์ว่า
just, I don't know, it's,
เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเท่า
yeah, I think it will be kind of, I don't expect lots of changes.
เทียมทางเพศ มากที่สุดของโลก โดยผลการสำรวจของ World Economic Forum พบว่าไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่มีความเท่าเทียมทางเพศมากที่สุดของโลก ติดต่อกันนานถึง สิบสอง ปี โดยไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่สัดส่วนของผู้หญิงในสภาสูงที่สุดในยุโรป คือร้อยละ สี่สิบแปด ตามมาด้วยสวีเดนร้อยละ สี่สิบเจ็ด และฟินแลนด์ร้อยละ สี่สิบหก ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่รู้สึกภาคภูมิใจ ที่ผู้หญิงไอซ์แลนด์มีบทบาทในสังคมทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน บทบาทในการบริหารประเทศ รวมถึงมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานและการศึกษา ซึ่งถือเป็นรากฐานของการพัฒนาประชากรให้มีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป